ผม ID Spy กับปฏิบัติการภารกิจลับติดตามโลกออนไลน์ ถ้าพร้อมแล้ว Enter คุณคงคิดว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กที่คุณใช้อยู่ คือบ้านส่วนตัวของคุณใช่ไหม แต่ในความเป็นจริง คุณไม่รู้หรอกว่า คนกำลังเปิดทุกอย่าง ทั้งประตู หน้าต่างไว้ โดยใครก็ได้เข้าถึงตัวคุณได้ คุณรู้ไหม คนที่มาขอเป็นเพื่อนคุณ อาจเป็นคนที่ไม่มีอยู่จริง ถูกสร้างขึ้นด้วยการใช้ภาพปลอม ชื่อปลอม และอีเมลปลอม เพื่อหวังผลบางอย่างจากตัวคุณ พวกเขาสามารถตรวจสอบสถานะว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน ติดตามได้ แม้กระทั่งเวลาที่คุณอยู่ณขณะนั้น ในต่างประเทศมีคดีการกระทำชำเราเกิดขึ้นมาแล้ว โดยคนร้ายให้การสารภาพว่าติดตามจากการอัพข้อมูลทุกชั่วโมงของเหยื่อ จนรู้แน่ชัดว่าเหยื่ออยู่ที่ไหน เวลาใด จึงลงมือ มีเพื่อนบ้านบางคนหวังผลประโยชน์จากคุณด้วยการชวนคุณเป็นพวก เพราะในทันทีที่คุณกดไลค์ คุณคือหนึ่งในฐานเสียงที่เขาสามารถนำไปใช้อ้างได้ว่า คุณเป็นพวกเขา เพื่อนบ้านบางคนสร้างบ้านขึ้นมาเพียงเพื่อสร้างสีสันปั้นน้ำเป็นตัว โดยไม่สนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสังคม สำนักข่าวคัน ข่าวปั้น ข่าวปลอม ข่าวย้อมแมว เรื่องน้ำเน่าแมลงวันตอมหึง เรื่องอลึงชึงอลางชาง โอ้โห
No, Mister Bond, I expect you to die.
เพื่อนบ้านบางคนใช้วิธีสร้างบ้านหลายๆหลัง เพื่อปั่นกระแสด้วยการปล่อยข้อมูลแพร่กระจายในสื่อโซเชียลมีเดียแบบเครือข่าย คอยปิดล้อมเรา ล่อลวงเราให้เราลุ่มหลงและคล้อยตาม แม้ตัวคุณเองก็ตาม คุณเคยรู้ตัวไหมว่า คุณเองก็มีส่วนในการสร้างความแตกแยกให้กับคนในสังคม ซึ่งผมคงจะต้องขอสอบสวนคุณ ในทันทีที่มีคนส่งภาพที่คุณไม่ถูกใจมา คุณจะรีบโพสต์ภาพนั้นต่อ โดยไม่เช็คที่มาของข้อมูล แถมท้ายด้วยการเขียนความเห็นที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของคุณลงไปด้วย ใช่หรือไม่ ภาษาที่คุณใช้ในการวิจารณ์ใครหรือเรื่องใดๆก็ตามที่คุณไม่พอใจเป็นภาษาที่คุณเขียนจากอารมณ์ที่โกรธเกลียดชังล้วนๆแถมชวนให้คนอื่นรุมด่าคนคนนั้น ใช่หรือไม่ เรื่องส่วนตัวของใครที่ถูกโพสต์ขึ้นคุณจะรีบขยายความข่าวนั้นทันทีโดยไม่ลืมที่จะแฝงความเห็นส่วนตัวลงไป และสุดท้าย <laughs> คุณพึงพอใจมากเมื่อเห็นเรื่องส่วนตัวกลายเป็นปัญหาส่วนรวม ใช่หรือไม่ คุณชอบเอาภาพเอาข้อมูลของคนที่กำลังตกเป็นข่าวมาต่อเติมตัดปะสร้างสีสันเพื่อให้เรื่องราวนั้นเต็มไปด้วยความเป็นดราม่าดราม่า ใช่หรือไม่ คุณเลือกเป็นเพื่อนแต่เฉพาะกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับคุณโดยไม่ยอมรับฟังความเห็นที่แตกต่างหลากหลาย ใช่ หรือไม่ คุณมีส่วนในการชักชวนให้มีการรวมตัวปล่อยพลังแบบเกินพิกัดเกินห้ามใจใช่หรือไม่ และถ้าคุณเป็นอย่างที่กล่าวมา ผมขอเตือนคุณว่า คุณคือหนึ่งในภารกิจที่ถูกจับตาและติดตามอยู่ทุกฝีก้าว คุณอาจจะเชื่อว่าคุณรู้ทันสื่อ เพราะคุณใช้สื่อเป็น รู้จักระบบและการทำงานของสื่อทุกอย่าง แต่คุณอาจไม่รู้ว่า ในขณะที่คุณใช้สื่อ คุณ กำลังถูกใช้เป็นสื่อ ภารกิจลับ ยุติการติดตาม โปรแกรม ชัตดาวน์